สวัสดีค่ะกลับมาพบมาพ้ออีกแล้วกับเลยาชาแนลชะนีมีช่องช่องที่สารแนยืนหนึ่งคนฮักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสนนะคะ มาตอนย่ามกลางคืนเด็กๆพี่น้องหรือว่าเมืองไทยอาจสิแจ้งแล้วเนาะโอ๊ยเบิดแล้วตัวนี้ อัน สิมาเว้าเรื่องหยังวะตีอีกหนึ่งสิ่งความประทับใจสองสิ่งก็ได้เนาะ คอยประทับใจยังหนึ่งแหละ ทีมกราฟิกโตเกียวมิวสิกโอ้ยเฮ็ดโปสเตอร์ออกมาแต่ละมือนี่ขึ้นเลิศนะคะ มันขึ้นเลิศข่อยก็เป็น เอฟ ซี เด้ออืมข่อยก็เป็น เอฟ ซี นะคะ ทีมกราฟิกใดๆหลังบ้านเนาะ แล้วอีกหนึ่ง ก็คือ คนไทยหนาเวทีพี่น้องจ๋า ถ่ายถ่ายเขาเอ่นว่าถ่ายหยังล่ะ ถ่ายบรรยากาศหน้างาน เอาจังสี่ซะ ตามวิธีเนาะมูเจ้าก็หูอยู่แล้วว่า ตอนนี้นะมันมีประเด็นหลากหลายประเด็นคนก็อยากเห็นเด้ร้อยทั้งร้อยอยากเห็นว่า อุ้ยวงนี่ไปเล่นนั่นคนเบิ่งหลายบ่คือจังสั่นจังสี่ เป็นวงที่จริงใจมากเลยนะ กับการถ่ายเวทีหน้าเวทีเนี่ย จริงใจหย่อนหยังคนหลายกะถ่าย ถ้าเวลาคนหลายแม่นบ่ ถ้ายืนที่สูงนี่เขาสิแนมเห็นเบิดเด้ว่าเดินทั้งล่างเนี่ยมันคนเต็มบ่เต็ม โตเกียวมิวสิกทำอย่างนั้นเด้อเออ เพราะว่าถ้าเจ้าถ่ายถือกล่อง สมมติว่าถ้าเจ้าถือกล่องเสมอกับระดับคนจังซี่แม่นบ่หัวคนอยู่ซ้ำนี่ถ้าเจ้าถือกล่องซ้ำนี่ คนหลายคนหน่อยก็สร้าง มีคนสามคนยืนหน้าเวทีก็สร้าง มันก็สิเป็นคนหลายแม่นบ่แต่ถ้าเจ้ายกกล้องขึ้นมาจังซี่จะเห็นเบิด ทางหลังมันเป็นเดินบ่มันเว้นว่างบ่จังซี่ เออ หรือว่าจังใด บ้านนี่แอดมินเพิ่นก็ถ่ายมุมกว้างรอบย่างอ้อมบ่ต้องไปเจาะบ่ต้องอันอยากรู้ถึงขั้นไปเจาะปองสังกะสีคือคือเคสกรณีอำนาจเจริญเนาะพี่น้องจ๋า อัน เสียเขาบ่ว่าสิบ่ให้เขาเว้าให้ก็บ่ได้เด้อพี่น้อง ถ่ายจอจ้องเอาแต่เวทีสิ อันทั้งหน้าเวทีเฮ็ดดำครึ่งมือกันนะ เออ มึงอยากรู้มึงก็มาซื้อตั๋วเขาไปเบิ่งซื้อตั๋วเบิ่งกลุ่มปิดเกษียณแต่หน้าเวทีคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องจ๋า สิกล้าออกมาเห็นคนหัว เห็นหัวคนอยู่เดินบ่บ่กล้า เออ อันอย่าอวยหลายเลยย่ามึงมักเขา มึงมักอันมึงเสียเขา คนหน่อยมึงก็ว่าเขาทายดีจังสันสิคนหลายมึงก็ย่องว่าสันเนี่ยมึงมักเขาเนาะเออมันก็แม่นพี่น้อง แต่ว่าประเด็นหนึงเด้อ ข่อยนี่บ่เคยไปเบิ่งเวทีข่อยบ่เคยไปเบิ่งหน้าเวทีหมอลำเคยไปตั้งแต่สมัยเด็กน้อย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 มมหนึ่งมสองพุ่นละมหนึ่งมข่อยอยู่มหนึ่งมสองผู้ลางคนก็บ่ทันได้เกิดพุ่นละเว้าซื่อๆซะเออข่อยเคยไปเบิ่งแม่ใหญ่จินตลาพูนลาภอยู่วัดถ้ำคูหาสวรรค์ อำเภอโขงเจียม สมัยตะกี้คนหลายหลายอืมคนหลายหลายก็เบิ่งเอียงก็เสียงอีสานบ่รู้สึกว่ามันคนหลายแฮงสมัยก่อนบ่มีโซเชียลมันบ่พี่น้องจ้ะก็เห็นแต่พุ่นล่ะ แต่ว่าคู่มื้อนี่เขาบ่ฮู้ว่าหน้าเวทีหมอลำเป็นจังไดนู่นนั่นนี่ อันบาดนี้ข่อยก็มาเบิ่งอุ๋งอิ๋งเนาะข่อยมาเบิ่งอุ๋งอิ๋งอั่น พ่อใหญ่โจแล้วคนหลายเนาะอุ๋งอิ๋งบูมขึ้นใหม่ๆเนาะโอ้ยคนเตกเต็มเวทีสนามแล้วก็ถ่ายเห็นคนเบิ่งแต่ว่าจำนวนเท่าใดข่อยบ่รู้มีแต่ละว่าอันยะอันยะแตกแสนแตกแสนข่อยก็เชื่อได้ว่าคนเป็นแสนหรือคนเป็นหมื่นคือข่อยกะ หมู่เจ้าจินตนาการออกบ่เฮาบ่ฮู้ว่าความเป็นจริงแล้ว สนามมันใหญ่มันน้อยมันกว้างมันแคบเท่าใดเฮาบ่ได้อยู่วงการหม้องหั้นเพิ่นว่าแสนกะแสน เพิ่นว่าหมื่นกะหมื่นเจ้าเข้าใจบ่ข้อยก็คือมาเสพหมอลำที่ไปเบิ่งตามเวทีนี่ก็คือไปเบิ่งอุ๋งเบิ่งอุ๋งอิ๋งในโทรทัศน์นี่แหละในโทรทัศน์ในโทรศัพท์นี่แหละเพิ่นถ่ายมุมสูงขึ้นมาจั่งซี้โอ้คนเต็มสนามล้นสนามแต่ความเป็นจริงเฮาบ่ฮู้ว่าเท่าใดเพิ่นว่าหมื่นก็หมื่นเพิ่นว่าแสนก็แสนข้อยกำลังมาฮู้ว่าเต็มหน้าสังกะสีนั่นน่ะ ข่อยมาฮู้นำไผข่อยมาฮู้นำโตเกียวมิวสิกออกงานเพิ่นว่าบัตร สี่พัน บัตร ห้าพัน เต็มโอ้ ห้าพัน ก็เต็มตัวนี่แต่กี้ข่อยเชื่อตลอดเลยว่าคนหมื่นคน สองหมื่น สามหมื่นนั่นเอาอีหลีเอ้ยข่อยเชื่ออีหลีเด้ออืมนี่ล่ะข่อยถึงบอกว่าโอ้โตเกียวมิวสิกถ่ายหน้าเวทีจริงใจอีหลีอันสาวน้อยเพิ่นก็ถ่ายจริงใจอยู่พี่น้องเพราะว่าคนอันเฮ็ด YouTube ช่องบ้านเพิ่นหลายเนาะอันนั้นก็บ่ได้ว่ากัน แต่ว่าเว้าถึงว่านะ อันสำหรับวงใดที่เขาเจ้าเปรียบเทียบเขาเจ้าขิงกันน่ะนะอืมข่อยบอกว่าโตเกียวมิวสิกนี่เลิศละบาดนี่ไอ้มื้อมื้อวานมื้อวานหรือมื้อก่อนมื้อก่อนเนาะที่อยู่สกลนครวัดพระธาตุเชิงชุมใช่ไหมเออ เพิ่นก็เอารูปที่เป็นภาพนิ่งลงแม่นบ่ข่อยข่อยเอ่อเพิ่นก็เอารูปที่เป็นภาพนิ่งลง ก็คือถ่ายเห็นหมดนั่นแหละ คือคนเต็มคนแน่นจริง ๆ แล้วข่อยก็เลยเอารูปนั่นมาเฮ็ดเป็น เอ ไอ แต่ เอ ไอ โปรแกรมที่ค่อยใช้น่ะ มันไม่ได้เพิ่มจำนวนคนหรือใด ๆ นะ เพียงแต่เพิ่มการ movement ซื่อๆจำนวนคนซ้ำเก่ากับซิมีเออยกโทรศัพท์ขึ้นนู่นนี่ เพราะว่าเราทำใส่เสียงเพลงใช่ไหมเราฉลาดในการทำคลิปใช่ไหมเขามีภาพนิ่งมาเราก็ไปทำเครื่องภาพเคลื่อนไหวก็ได้ใช่ไหมใช้สติใช้หัวในการทำคลิปเนาะกับมีอันกับมี เอฟ ซี แล้วมาคอมเมนต์ว่า เอ ไอ แม่นี่จะ เอ ไอ แต่ เอ ไอ ฉันไม่ได้เพิ่มคนเด้ออืมอืมฉันใช้โปรแกรมที่ไม่ได้เพิ่มคนนะจ๊ะฉันใช้วิธีจากภาพนิ่งกลายเป็นวิดีโอเฉยๆนะจ๊ะอืมอย่ามาว่าฉันนะฉันมีรูปของจริงให้ดูด้วยนะจ๊ะนับหัวใส่กันเลยจ้าอย่าไม่ใส่ร้อยป้ายสีฉันนะอืม เอ ไอ แค่ movement แต่ไม่ใช่ เอ ไอ เพิ่มจำนวนคน ไม่ใช่ เอ ไอ ไม่ใช่โปรแกรมมือเมื่อมือหัดใหม่ที่สมัยก่อนจะจำได้บ่อันคนหนาเวทีหลายตัดเอาหอดภูมิใหม่มาข่อยอยากหัวอยากหัวตอนนั้นพี่น้องจ้าข่อยอยากหัวแฮงอืมข่อยอยากหัวคักอืมถึงเลยอยากสิเฮ็ด เอ ไอ และและอยากเฮ็ดแบบเนียนอยู่หรอกจ้าบ่แม่นเอบ่แม่นอันเขาเอิ้นว่าหยังเกาะบ่แม่นรุ่นมือสมัครเล่นตัดพุ่มไม้มานำดอกเด้อตัดพุ่มไม้ไปหน้าเวทีข่อยอยากหัวอยากหัวผู้ใดถามถามผู้ใดผู้ใดตามว่าเนาะสิเห็นมันสิมีรูปไอ้คลิปหนึ่งที่เพิ่นโพสต์รูปว่าหน้าเวทีหลายสมัยตะกี้ <laughs> มีแม่ใหญ่อันหนึ่งไปแบกฮอดกอกอกอไม้มาใส่อยู่หน้าเวทีโอ๊ยข่อยอยากหัว โอ๊ยพี่น้องมาซ้ำนี่ล่ะชื่นชมมากนะคะ อาบน้ำทาครีมแล้วก็สิไปนอนในบัดนี้มื้ออื่นมีเดินทางเช้านะคะ ไปแล้วค่ะนอนหลับฝันดีเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย